ขอแผ่เมตตารวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพนัสตา อาเวราอย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขา ป่าดงดอนทั่วสิ่งคอนสุขทุกวัน สัพเพปุคารา มานุสา มารวมกัน ผิดใจโทษมหันอาภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่พระสุธา สัพเพปุริสา อิทิยามีทั่วไป เจ้ากรรมหรือในเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ ผีปีศาจผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินไม่ได้กินทรมาน คือเป็ดพวกอดข้าวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ไม่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย